ไม่มีเศษแล้วเดี๋ยวก็ไปหาเศษเอา ไป นะก่อนไอ้คิดมันด้วยปะ
แล้วไปก็ไปคุณไปตีก่อนเดี๋ยวตีก็ตี รอบหลัง
เออ
ชั่วโมงหลังให้ตีกัน
ลื่นมันไหลเลยพี่
นะอ้าว
ฮะ
นี่
อ้าว
ไม่อยากเดินใหญ่เลยคนนี้
ก็ยืนตีเลย
ไม่เหมาะมั่งกันนะ
ยิ่งไม่อยากตีใหญ่เลยทีนี้ซ่อมแยกอะไรไม่มีด้วยรุ่นนี้
เออ
อะไร นำเข้าด้วย
แต่ว่าลื่นแล้วไม่อยากตีเลยกู
ไม่ลื่นนะแต่มีน่าจะลื่น แต่ลื่น
ไม่เล่นแล้วเรา โอ้โห โอ้หลามมาก
เอาแอนเบาเบาได้เบาเว้ยแอนเลย
เฮ้ย อาร์ตต่อยลูกบอลเนี่ยวะ โอ้
ไปเว้ยไอ้เว้ยนั่งยองรอเลย ต่อยไม่ทันแล้ว นี่คือ หมดเลยอ่ะ
หมอมดที่เหลือพยาบาล
ฮะ เป็นแล้วเหรอ
ลอง
ลอง
เออใช่ขึ้นเป็นรอง
ถ่ายรูปเลย ขึ้นเป็นผอแล้วเอาเมื่อกี้ยังเรียกรองอยู่
ที่แรกเขาเป็นรองไง
เออ
เพิ่งเป็นตุลานี่แหละ
เราไม่ได้เพิ่งได้ตุลาได้นะเนี่ย สดๆนี่เลย
ใช่
ที่เรายังไม่รู้ไม่เป็นไรที่เราไม่รู้ เพราะว่าอย่างวันก่อนถามอยู่ไอ้เที่ยวที่แล้วถามเรื่องเข่าเขาอะตอนนั้นก็อ่อนตัว
โอ้โหแบบนี้นะวิ่งเนี่ยลื่น
เปล่าหรือมั้ง
บอกว่าตัว ตัวเล็ก
หมอละนึกว่าเด็ก พ่อพี่ก็หมอละนึกว่าเด็กโอ้โห
หมอฟัน
นึกว่าเด็ก หมอฟัน
เพราะว่าห้องตรวจอื่นมันไม่เคยเห็นนะนี่
แล้วคุณทำฟันเหรอ
นี่ตรวจทั่วไปนะเป็นปี
อ๋อไป
อ่าที่จะว่าเป็นปีพวก
ไม่ใช่แล้วก็ไปเจอเขาที่ห้องหมอฟันห้องฟัน
เขาไปอยู่ห้องฟันเองเพราะห้องตรวจอื่นมันไม่มีไง
อ๋อหมายถึงว่าคุณเข้าไปหมดแล้วคุณไม่เจอเขา แล้วไม่มีห้องน้ำเลยเปล่า
เฮ้ย
คุณสูบบุหรี่แล้วก็เข้าห้องน้ำเลย
โอ้ มันจะต้อง ผ่านไปแค่หมอฟันแล้ว
โอ้โหดี โอ้
โอ
ยวาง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 
้ย ไง
มาเป็นสไลเดอร์
มันข้างมันลื่นอยู่แล้วข้าง เพราะว่ามันสัมผัสน้อยไง
เดิน
นะ นั่งดูอย่างนี้
มันชื้นมันชื้น
พื้น
ซื้อใหม่เหรอ ฮะ ซื้อใหม่ใช่ไหม ใช่ป่ะ
ซื้อมาปีกว่าแล้ว
ไม่เห็นมาใส่ ใส่ขึ้นมันพังพอปุ๊บก็เกาเปียกพอดี
ตรงนี้ยางเสีย
เอออยากเลย
ขยับขยับมาใส่
โอ้ เฮ้ย
โอ้โหเร็ว
นี่คุณคิดไปตอนเมื่อกี้พี่ก็
กูว่าลุ้นที่ใส่รองเท้าใหญ่ก็ไม่ใส่
มันลื่น มันลื่นนี่ก็
ยังไม่ลงกูอ่ะ
มาดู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 ต่อหน้าต่อตานี่หน้าตีไหมนะ
วัยรุ่นยังลื่น
เออเว้ย
วัยรุ่นยังลื่นวันนี้
กูไม่เอาแล้วมั้งวะเฮ้ยกูว่า
แล้วไม่มีอะไรแล้วด้วยใช่ป่ะ ลื่นไปนี่จบยาวแล้วแขนนี่ไม่100%เลยเนี่ยนะแค่60-70%นะแขนเนี่ย ตีมากๆก็ตึงอีก
เออกูท่าว่ะเกม
ไปโดนขาอีกพอดีนะพระเจ้าคุณนะ
เอาเล่นไปเลย
โอ้ดูวัยรุ่นยังมานอนต่อหน้าต่อตา ตีไปตรง
เอาเปล่าได้วะ อุ้ย ลื่นเลยเนี่ย
นะ ส่วนใหญ่ความชื้นมันขึ้นอยู่แล้ว อย่างไอ้นั้นบ้านพื้นมันบางแล้วก็มันติดอยู่กับพื้นเลยแล้วตรงนี้มันเป็นที่ชุ่มน้ำอยู่ด้วย
ต้องมีอากาศโปร่ง
เออ
ต้องถึงฟุตบอล
ให้เสียงดังให้เสียงดัง
มันลื่นใช่ไหม
ลงนี่
ฮะ อะไรนะ
คิลเลอร์
แกมือไป
อะไรเอ่ย